ครับสวัสดีครับ นายแพทย์สุทัศน์ โชตนะพันธ์นะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ ก็ จะเป็นประธานมูลนิธิ วิจัยทางการแพทย์เป็นคนต่อไปครับ ผมรู้จักมูลนิธิเนี่ยมามากกว่าสิบปีเนาะ เข้ามาในมุมแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของนักวิจัย นะครับ ก็เห็นความเจริญก้าวหน้า แล้วก็เห็น งานที่มูลนิธิได้ดำเนินการนะครับ ก็มีหลายส่วนที่มีการพัฒนาขึ้นมามาก โดยเฉพาะในด้านงานวิจัยนะครับ มันคงด้วยด้วยหลายประองค์ประกอบนะครับ ทั้งเรื่องของบุคลากร ทั้งเรื่องของทรัพยากร เรื่องของเทคโนโลยีที่มันมีความก้าวหน้า แล้วก็มีความชัดเจนในการดำเนินงานที่มันชัดเจนมากขึ้น นะครับ หลายๆส่วนเนี่ยผมก็เห็นความเติบโตของมูลนิธิจากที่เป็นมูลนิธิที่ไม่แสวงหาผลกำไรเนี่ยครับ ก็เริ่มมีงานในส่วนอื่น ที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการให้ความรู้ ทั้งการสนับสนุนผู้วิจัย ทั้งการส่งเสริมการขอรับทุนสนับสนุน นะครับ จนไปถึงการลงพื้นที่เพื่อช่วยให้ผู้วิจัยสามารถดำเนินกิจกรรมได้ สำเร็จครับ ซึ่งหลายๆกิจกรรมที่ดำเนินการผ่านมาแล้วล้วนเป็นประโยชน์กับการพัฒนา งานวิจัยของทางการแพทย์ของประเทศไทย นะครับ ก็ ในภาพรวมเนี่ยมีหลายๆองค์กรที่ทำในลักษณะนี้ แต่ว่ามูลนิธิก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่ไม่ได้อยู่ในสังกัด ของหน่วยราชการนะครับ ที่สามารถมีผลงานที่โดดเด่น นะครับ เท่าที่ผมทราบเนาะ น่าจะเป็นองค์กรเดียวที่ บริหารงานในลักษณะของ มูลนิธิที่มีงานวิจัยเกี่ยวกับการแพทย์ที่หลากหลาย นะครับ ที่ที่ที่ไม่ใช่ส่วนราชการ แล้วก็ไม่ใช่เอกชนจ๋า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ก็อาจจะเป็นลักษณะเด่นของมูลนิธินะครับ สำหรับ การดำเนินงานต่อไปในข้างหน้าของมูลนิธินะครับ ก็คือแนวทางที่ผู้บริหารเดิมวางไว้เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะประกอบด้วยเรื่องของการสนับสนุนตัวผู้วิจัยให้มีความรู้เพิ่มศักยภาพ ส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของการทำงานวิจัยที่มันเกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยมันจะเป็นแหล่งที่ดีในการผลิตบุคลากรนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยทางการแพทย์ ทั้งตัว ซี อาร์ เอ ทั้งตัว Data Analyst ทั้ง Admin นะครับ ก็การดำเนินงานต่อไปในอนาคตของมูลนิธิก็คงมุ่งเน้นไปในแนวทางประมาณนี้นะครับก็คือหนึ่งเน้นการสร้างคน สองเน้นการสร้างองค์ความรู้วิจัยทางการแพทย์ใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะและกับประเทศ อาจจะมีบทบาทที่สามก็คือสนับสนุนองค์กรหรือหน่วยงานอื่น ให้สามารถดำเนินงานวิจัยได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากขึ้น ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผมเข้าใจว่าการมาทำงานที่นี่ มันจะมีความยาก นะครับและก็มีข้อจำกัด นะครับ ก็ ผมว่า ในอนาคตนะครับก็คงต้องมีการสื่อสารกันมากขึ้น มีการวางแนวทางการพัฒนาทีมงาน ให้เข้มแข็งขึ้น นะครับเพื่อให้การดำเนินงานของมูลนิธิ บรรลุตามวัตถุประสงค์ ก็ถ้ามีอะไรเนี่ยก็ให้หารือกัน จุดแข็งของตัว MedResNet เนี่ยก็คือมีอาจารย์อาวุโส หรือและเป็นอาจารย์ที่มีที่ทรงคุณวุฒินะครับจากจากหลากหลาย มหาวิทยาลัย สามารถช่วยเราในเรื่องการพัฒนางานพวกนี้ให้มันมีความก้าวหน้าได้ นะครับ ก็ ในการดำเนินงานไปข้างหน้ามันต้องมีปัญหาอุปสรรคอยู่แล้วนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของทำงานการทำงานทั่วๆไป ถ้าเราอยู่กับมันนานพอ เราจะเห็นวิธีทางแก้ไขแล้วก็สามารถดำเนินการให้ บรรลุเป้าหมายไปได้ครับก็อยากให้ทุกคนในองค์กรช่วยกันนะครับพัฒนาแล้วก็ช่วยส่งเสริมให้ตัวมูลนิธิเนี่ยเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ทาง กรรมการบริหารหรือทางฝ่ายบริหารเนี่ยครับ ก็พยายามนะครับในการสนับสนุน ทุกอย่างเพื่อให้การดำเนินการมัน มันยั่งยืนแล้วก็สามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ได้